นานาที่ดินวิวสวยสวัสดีค่ะ ที่ดินสวยราคาจับต้องได้มีที่นี่ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่โป่งตาลอง อำเภอปากช่องนะคะ เป็นโซนพื้นที่ของเขาใหญ่ค่ะ ทางเข้าแปลงที่ดินก็เป็นทางลาดยางตลอดทางเลยนะคะ ไม่ไกลจากถนนหลักเลยค่ะ บรรยากาศแปลงนี้ดีมากค่ะ เห็นทิวเขาชัดเจน ที่ดินอยู่ติดถนน เนื้อที่แปลงนี้ประมาณ เก้า ไร่ค่ะ ราคา แปดแสน บาทต่อ หนึ่ง ไร่ ราคาพิเศษยกแปลงอยู่ที่ หกล้านห้าแสน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าช่องนานาเท่านั้นนะคะ เรามาดูบรรยากาศโดยรอบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแปลงนี้มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้เคียงนะคะ ไม่น่ากลัวค่ะ ภาพโดยรวมสรุปแล้วแปลงนี้คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ